รถไฟไทยจ่ายเงินผ่าน QR Code ได้แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ ถือเป็นข่าวดีฉลองครบรอบ 127 ปี การสถาปนากิจการรถไฟของไทยเลยนะครับ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันครบรอบ 127 ปี การสถาปนากิจการรถไฟของไทย ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินในการซื้อตั๋วออนไลน์ โดยการสแกนผ่าน QR Code ซึ่งเดิมการซื้อตั๋วออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ DTicket และแอปพลิเคชัน DTicket จะมีช่องทางการชำระเงินอยู่ 2 ช่องทางก็คือ จ่ายผ่านบัตรเดบิต และบัตรเครดิต แต่ตอนนี้ก็จะเพิ่มการสแกนผ่าน QR Code มาอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งน่าจะมีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน เพราะการสแกนผ่าน QR Code คนไทยเราก็ถือได้ว่ามีความถนัด ใช้จ่ายอะไรปัจจุบันก็สแกนผ่าน QR Code น่าจะตอบโจทย์การใช้งาน เพราะเท่าที่ทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อตั๋วรถไฟออนไลน์ ก็จะมีคอมเมนต์หลาย ๆ ท่านว่าทำไมการรถไฟไม่ยอมทำระบบชำระเงินผ่านการสแกน QR Code สักที คราวนี้การรถไฟก็จัดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องทางการจองตั๋ว การชำระเงินค่าตั๋วว่าปัจจุบันนี้การรถไฟมีช่องทางไหนบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้จะมีอยู่ 4 ช่องทาง คือ 1. แอปพลิเคชัน DTicket 2. เว็บไซต์ DTicket 3. ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ และ 4. Call Center เบอร์ 1690 ในส่วนของแอปพลิเคชัน DTicket และเว็บไซต์ DTicket การชำระเงินก็จะมี 3 ช่องทาง ได้แก่ ช่องทางล่าสุดก็คือ การสแกนผ่าน QR Code การจ่ายผ่านบัตรเดบิต และจ่ายผ่านบัตรเครดิต ในส่วนของการซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟและ Call Center 1690 การชำระเงินก็จะมี 5 วิธีคือ จ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต การสแกนผ่าน QR Code การจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการของรัฐ การจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet และชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ นอกจากนี้ทางการรถไฟยังได้แจ้งเกี่ยวกับวิธีการคืนตั๋วด้วยว่า ถ้าหากการชำระเงินผ่านการสแกน QR Code ของธนาคาร ก็จะสามารถรับเงินสดคืนได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ก็คือต้องไปรับเงินคืนที่สถานีรถไฟนะครับ ในส่วนการคืนเงินค่าตั๋วของผู้ที่จ่ายผ่านบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนั้น ระบบจะคืนเงินเข้าบัตรภายใน 45 วันนะครับ นอกจากนี้ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางแอปพลิเคชัน DTicket หรือเว็บไซต์ DTicket ก็สามารถใช้ตั๋วที่ระบบส่งมาผ่านทางโทรศัพท์มือถือ โชว์ให้เจ้าหน้าที่บนรถไฟตรวจได้เลย ไม่ต้องปริ้นเป็นกระดาษให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตการจองตั๋วรถไฟที่เพิ่มช่องทางการสแกนผ่าน QR Code ทุกท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเข้าไปใช้งานช่องทางซื้อตั๋วนั้นๆ ได้เลยนะครับ แล้วทุกท่านอยากให้มีการปรับปรุงเรื่องการจองตั๋วเพิ่มเติมอะไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ